ก็คือถ้าเรานะคะจะสลับจากฉีดเป็นกินจากกินเป็นฉีดจากฉีดเป็นฝังหรืออะไรก็ตามนะคะ ให้สลับในช่วงที่เป็นรอยต่อพอดีนะคะอย่างกรณี ของคุณรอยยิ้มเนี่ยก็คือสลับถูกแล้วนะคะก็คือสมมุติว่าเราฉีดยาคุมอยู่ทุก3เดือน นะคะแล้วถึงวันนัดแต่เราไม่ได้ไปฉีดนะคะเราซื้อยาคุมแบบแผงมาทานต่อเลยอันนี้ก็คือถือว่ายังอยู่ในช่วงการคุมได้อยู่นะคะถามว่าจะท้องไหมโอกาสที่จะท้องเนี่ยน้อยมากนะคะเพราะว่าเราทานยาคุมแบบเม็ดต่อเนื่องไปเลยถ้าเราทานได้ถูกเวลานะคะแล้วก็ถูกต้องเนี่ยโอกาสจะท้องน้อยมากนะคะส่วนเรื่องอาการเจ็บหัวนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่ายาคุมแบบฉีดเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนเดี่ยวนะคะพอเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนรวมที่มีเอสโตรเจนด้วยเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ชินนะคะทำให้เรา เริ่มกลับมามี ความรู้สึกบริเวณ หัวนมมากขึ้นอย่างนี้นะคะก็คือมันก็ทำให้นมคัดตึงได้เล็กน้อยนะคะแต่ที่ผ่านมาเราอาจจะไม่เคยมีอาการนี้เลยเพราะอันนั้นมันเป็นฮอร์โมนเดี่ยวก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ถ้ากังวลไม่ว่าอย่างไรก็แนะนำตรวจการตั้งครรภ์นะคะถ้าเรากังวลเยอะนะคะ